ยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาตยารัตตสรตนาตยาตสาธุกังนะโม ปะกาเตตัสสะตัสสวัตถุตยาตปินะโมการะปะภา นวิคาจันตุปลานิอุกิตะอันตมติหัตตตุตารุนันตังทาวัน จนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทวิสังคตมโนจิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นะปัสสมุตลัง
น้ำวางไว้ก็เก้าอี้เลยวางเลยวางเลยวางเลย
นั่งเตรียมมาอีกกูบอกว่าป้องไป
เรียกกันมาใส่บาตร
เอาเข่ามาอีกเด้อ ขอขอตั้งเข่าอีกเด้อ
ยติเกภวะสมิเตเถนะปิชาอวิรุณหิสังฆาเนขันติเก วัตโนเอวังตวังวิจโยโหยจยาสุจยมังคะเรอปลาจิตปัลลังเกสีเส ตังสุมังคาระ
สุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุมหุโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินะกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินะปทากินานิกันตวานรพันตเต ปทากิเน โพธิยาโมเรสักยานังอันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตอโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุมหุโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกา ตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหภาเพหิยาติปิ อัตราตาสุขิตาวิรุณาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหภาเพหิยาติปิ ปะภะคะมังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
Kita penuh.
Kita suatu baru rumahnya ini. Kita
Duduk ni mah lagi tak udah.
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารพร้อมทั้งเครื่องอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญ เอาพี่พี่น้องที่มา
กับพ่อนาคทั้งสาม นะครับ แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับ คุณพ่ออยู่นะครับคุณแม่มาลีนะครับ